สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ โอลาฟไม่สบายครับ คุณหมอตรวจให้โอลาฟได้ไหมครับ ได้ให้โอลาฟนอนตรงไหน ตรงนี้เหรอครับ นอนก่อนนะครับเอาขาคุณหมอออกได้ไหมครับ
ลูกชกทอง
เอาได้
ออกได้โอลาฟนอนนะครับ
อีลูกสาวเราชกทอง เอาหัวได้เดี๋ยววะ จะชกทอง
คุณหมออันนาตรวจให้หน่อย โอลาฟไม่สบาย
อย่าชกทองนี่
ไหนตรวจตรงไหน นั่นอะไรนั่น
เข็ม
เข็มฉีดยา
ไม่ฉีดยา ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ บอกโอลาฟว่าไม่เจ็บ อดทนนะ
เจ็บ เจ็บ
อดทน
ทน
มาหลัง
โอ้เจ็บจังเลย โอ้โอ้หน่อย โอลาฟร้องไห้แล้วนั่น
เก่งแล้ว
อดทน เก่งแล้วไม่ร้องบอก โอ้ยเก่งจังเลย
อาปาก
ไหนบอกโอลาฟอ้าปากหน่อย ตรวจปากหน่อยเร็ว คอแดงไหมคะ
ตัวแดง
คอแดง คอแดงเป็นอะไรคอแดง เป็นหวัดบ่
นี่
อันนั้นเอาไว้เคาะหัวเข่า เข่าโอลาฟอยู่ไหนวะ ปุ้ง
มาหลังอ่ะ
ปุ้งปุ้ง ปุ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย คนป่วยเจ็บพอดีเลย เคาะแรงเกินไป
เพิ่งเอาก่อนมาเพิ่ง
พ่อเก่งอันนี้อะไรเนี่ย
ดูการ์ตูนการ์ตูนดีกว่า
ตรวจหูโอลาฟหน่อย ตรวจหู ตรวจหู มีขี้หูเยอะไหม
มีหูเยอะ
โอ้ย แค่ขี้หูให้โอลาฟด้วย
อะไร
ตรวจไข้ดูชี้ ตรวจมือ เอานิ้วสอดเข้าไปเลย เท่าไหร่
30
30 มา ไหนวัดไข้หน่อย วัดไข้จักรแล้หน่อยเร็ว วัดไข้จักรแล้สิ จักรแล้
13
เท่าไหร่นะ
3
13 โอ้ ใกล้จะได้เผาแล้วเย็นมากเลย
บ๊ายบายคุณหมอ บ๊ายบายดิ
ค่ะ สบายดีบ่ จุ๊บด้วยจะได้หายไข้ จุ๊บด้วย จุ๊บโอลาฟด้วยจะได้หายไข้ มาแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายพี่อันนา คุณหมออันนา บ๊ายบายค่ะ จุ๊บอันนาก่อนนะคะ โอ้ หายหรือยังโอลาฟหายดีหรือยัง
หายแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ <laughs>